ถ้าพูดถึงซามูไรที่โด่งดังที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แทบทุกครั้งจะต้องมีชื่อของมิยาโมโตะ มุซาชิ เขาคือตำนานสุดยอดซามูไรได้ผ่านการต่อสู้ที่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันมากกว่า หกสิบ ครั้ง และไม่เคยพ่ายแพ้ในการประลองแม้แต่ครั้งเดียวมิยาโมโตะ มูซาชิ มีชื่อเสียงจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นและของโลกมาจนถึงทุกวันนี้ กระทั่งในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเข้าสู่ยุคดิจิทัลและโลกาภิวัตน์อย่างเต็มตัวแล้ว มิยาโมโตะ มูซาชิไม่ได้มีฝีมือเก่งที่สุด แต่เขามีการวางแผนทุกๆการประลองอย่างดี และมีไหวพริบที่สูงมากจึงทำให้เขาได้เปรียบในทุกการประลอง นอกจากฝีมือดาบยังมีเรื่องพิชัยยุทธและจิตวิทยาเป็นอย่างมาก การประเมินฝีมือคู่ต่อสู้มองบุคลิกสายตาท่าทางทดสอบจิตใจหาช่องโหว่สารพัดหลายสิบปีมานี้บรรดานักคิดและนักวิชาการทั้งตะวันออกและตะวันตกต่างก็ศึกษาถึงแนวคิดวิถีทางสู่ความสำเร็จผลงานไร้พ่ายตามที่เขาอ้างถึงกระทั่งผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของญี่ปุ่นยังนำเรื่องของเขามาสร้างจนประสบความสำเร็จถล่มทลายนักเขียนการ์ตูนเอาเรื่องของเขามาวาดจนโด่งดังนักธุรกิจและนักบริหารจำนวนมากต่างก็ยกย่องวิถีคิดและการปฏิบัติของเขาว่าเป็นสิ่งที่ควรศึกษาแล้วเอาเยี่ยงอย่างมูซาชิไม่ได้โด่งดังแค่เพราะการเป็นซามูไรเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีชื่อเสียงในด้านการเป็นนักประพันธ์และเขียนหนังสือด้วยในบั้นปลายชีวิตเขาได้บันทึกเรื่องราวการต่อสู้ของตนเองเกี่ยวกับสมดุลทั้งห้าในคัมภีร์ห้าห่วง